เมื่อวานเราได้ มีคอมเมนต์จากน้องน้องน้องเนี่ยที่ที่เคยมาเรียนนะที่เคยเรียนที่เคยสอนนั่นแหละเห็นด้วยกันแล้วเขาตอนนี้เขาทำงาน งานงานเรียนแล้วเขาก็บอกว่า มีอะไรมาอวดจานอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่เขาบอกว่าก็อยากให้คอมเมนต์เพราะตอนเห็นงานตอนแรกเราก็ไม่รู้จะนะสำหรับสำหรับผมอะก็เห็นว่าเอ้ยตรงงานน้องมันพัฒนามาแล้วจากจากปีแล้วที่เคยสอนแล้วก็ตอนนี้ก็ดูเส้นเรียบร้อยงานก็เรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรก็ ให้มันมันโอเคนะในสายตาเราไม่มีอะไรแล้วแต่น้องบอกว่าอยากจะให้ช่วย เหมือนช่วยคอมเมนต์ช่วยดูอะไรเพิ่ม เลยมาดูให้จริงๆทำให้เมื่อวานแล้วก็ได้คุยกันใน Discord แล้วก็ทำไปแล้วแต่ก็ถือว่าอ่ะนี่ ก็ถือว่ามาแจกแจงเพิ่มให้ดูเผื่อว่าจะได้จะมีจะจะได้มาดูกันว่าตรงไหนเพิ่มได้บ้างแล้วจะ work ไหมแต่ แต่ขอบอกว่ามันเป็นลักษณะสไตล์งานของน้องเขานะครับก็คือแบบจะไม่อยากเปลี่ยนในความเป็นตัวน้องเขาเลยไม่ว่าตรงไหนเพิ่มตรงหรือว่าตรงไหนไปใส่ detail เพิ่มมันน่าจะ work กว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูตรงนั้นแล้วกัน เมื่อวานก็เลยคุยกันว่าอย่างภาพเนี้ย อ่าที่ถามไปว่ามันเป็น character อะไรเขาบอกว่าตอนนั้นหัวข้อที่ที่ที่ ที่ที่ทำเรื่องนี้เป็นเรื่องของวาด fan art แล้วเขาวาดตัวละครใน light novel เขา ซึ่งถ้าถ้ากับว่าตัวละครมันมีดีไซน์ของมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยอ่ะเรามาดูขั้นแรกก่อน ถ้วยพื้นฐานเนี่ยไอ้ที่บอกว่าเมื่อก่อนอ่ะ ด้วยการที่เคยเคยสอนน้องเขาก็รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เส้น การเขียนเส้นทุกอย่างนะครับแล้วก็ การลงม้วนอ่ะมันเรียบร้อยขึ้นมาก ซึ่งโดยพื้นฐานเดิมของแมรี่เจ้าของงานเนี่ยเขาเขาก็ไม่ใช่สายตรงที่ อ่าเรียนมามัธยมมาก็ไม่ไม่ได้ไม่ใช่เป็นสายคนวาดแบบนี้เพียงแต่ว่าชอบแล้วก็ทำตอนนี้ก็ปีสองเองก็แบบจากปีที่แล้วตอนเป็นปีหนึ่งเนี่ยที่ได้สอนเนี่ยจนตอนเนี้ย เส้นเรียบร้อยเส้นเรียบร้อยมากอะสำหรับผมก็คือถือว่ามันมันใช้งานจริงได้แล้ววิธีการลงสีหรือมวลต่างๆก็ ก็ได้ตามสไตล์ที่มันเป็นลักษณะของเป็นอนิเมะเนาะที่มันจะไม่ได้แบบ detail เยอะยุบยับอันนั้นอะมีการลง อ่าลงมวลของใบหน้าแค่แค่หยิบหนึ่งมันเป็นสไตล์เดียวกับที่ผมเคยเห็นในเกมของแกนบูอะแกนบูแฟนตาซีเขาจะใช้วิธีการลงแบบมวลของหน้าน้อยๆไม่ได้เยอะอะไรแล้วก็มีจุดแต้มไฮไลท์ <coughs> ตรงตรงจมูกตรงปากตรงตรงแก้มเท่านั้นเองอ่ะแล้วก็จะมีการลง อ่าไฮไลท์ของผมมีมวลที่เป็นเงา จับชอบผมได้ถูกต้องแล้วซึ่งอ่ะอย่างที่บอก <coughs> โดยโดยโดยลักษณะที่ผมมองก็ว่าก็ไม่น่าจะติดปัญหาอะไรแล้ว อ่ะในเซตชุดของอาหารก็ดูดูรู้ว่าเป็นอะไรดูน่ากินแล้วแต่จริงๆมันจะมีลักษณะของคนที่เขาเขียนแบบ อ่าสไตล์ญี่ปุ่นนะที่เขียนเป็นอาหารแล้วดูน่ากินแบบดูฉ่ำๆเลยนั้นเออซึ่งแบบก็เลยบอกน้องว่าเอ้ยลองไปหาดูว่า อ่าวิธีการเขียนเขาเขียนยังไงให้มันดูน่ากินดูอะไรเนี้ย แล้วก็ <coughs> พอเราเขียนสไตล์ที่มันเป็นอนิเมะอะไรเนี้ยที่มันไม่ได้ realistic มากเนี่ยไอ้ part ขนมไอ้ part อาหารพวกเนี้ยมันควรจะใหญ่ขึ้นเพื่อทำให้ดูน่าแบบ น่าสนใจให้เห็น detail มากขึ้น อ่า จะมีตรงนี้ของนิ้วมือที่แบบเขียน เขียนจังหวะอ่าการเข้าไปของข้อนิ้วโป้งอ่ะเยอะไปนิดนึง ตรงเนี้ย หนังเขียนลึกเข้าไปหน่อยเยอะไปหน่อยก็อาจจะต้องเอาออกอะไรเงี้ย อ่าจริงๆโดยรวมผมไม่ติดนะถ้าใครเห็นก็ ในลักษณะการทำงานเราก็ไม่อยากจะเปลี่ยนสไตล์ในการทำงานน้องเขาก็เป็นแบบนี้อ่ะแต่ว่าพอถามมาแล้วเราก็ต้องมีเพิ่มกัน ข้อแรกคือคือ จุดที่ผมรู้สึกว่าอ่า ในภาพเนี่ย โทนสีหลักๆเราเราเราดูแค่ character นะเราดูแค่ character เนี่ย ถ้าเราไม่ต้อง background เลยเนี่ย character ก็จะมีสีที่เป็นสีโทนร้อนกับสี สีโทนร้อนสีโทนเย็นที่ต้องผสมกันโดยโดยหลัก อันนี้เขาเรียกว่าหลักคร่าวๆนะครับแบบไม่ได้ตายตัวว่าต้องแบบนี้เป๊ะๆอะไร หลักความน่าสนใจในการทำเอา ให้ ให้งานมีความน่าสนใจโดยการใช้สีเนี่ยเขาเรียกอุณหภูมิสีเนาะอุณหภูมิสีก็คือ อุณหภูมิสีร้อนกับอุณหภูมิสีเย็นก็คืออาจจะเรียกเราเรียกง่ายๆคือสีร้อนสีเย็นโดยตารางสีแล้วเนี่ยตารางธาตุสีเนี่ยสีร้อน ก็จะมีพวกโทนแดง ส้มเหลืองแต่เหลืองเนี่ยเป็นสีกลางนะ คืออยู่ได้ทั้งร้อนทั้งเย็นแหละก็อยู่ที่ว่ามันไปผสมอะไรมากกว่ากันนั่นน่ะมันอยู่ได้สองสองฝั่งอ่าแล้วก็ชมพู สีน้ำตาลสีอะไรเนี่ยไอ้พวกนี้เป็นสีโทนร้อน สีโทนเย็นก็พวกเขียวน้ำเงิน เขียวน้ำเงินฟ้าอ่าต่างๆแล้วก็ม่วง ม่วงเหมือนกันม่วงก็เป็นสีสีกลางเหมือนกันสามารถอยู่ได้ทั้งฝั่งที่เป็นโทนเย็นและโทนร้อนอยู่ที่ว่าผสมอะไรนะครับอ่ะคราวนี้เราถ้าสังเกตนะใน part นี้ถ้าเราดูจะแค่เป็นแบบ ตัว character เนี่ย เราจะนับดูว่าเปอร์เซ็นต์ของสีโทนร้อนอ่ะซึ่งมันจะมีตั้งแต่ผม ผิวหนังอ่ารวมถึงเสื้อเนี่ยไอเสื้อตรงโทนสีขาวนี่ก็ใช้แต่ก็ใช้สีบรรยากาศเข้ามาแทรกในในตัวสีขาวมันก็เลยออก เป็นโทนบรรยากาศที่ออกสีน้ำตาลสีส้มไม่ใช่น้ำตาลสีสีชมพูเจือๆแล้วตัวค่าสีอ่าตัวค่าที่เป็นสีเหลืองทองอันนี้ก็จะนับเป็นสีร้อนนะยิ่งจานอาหารยิ่งเป็นสีร้อนหมดนะ และจะมีสีโทนเย็น ที่จะเป็นแค่สีฟ้าตรงนี้ ปกด้านหลังแล้วก็ดวงตานั่นน่ะอัตราส่วนมันอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกับสามสิบ เจ็ดสิบเป็นสีโทน ร้อนสามสิบเป็นสีโทนเย็นนะในอัตราส่วนในการทำงานแบบนี้ อ่า มันมีเกณฑ์นิดนึงที่ที่ส่วนมากก็จะใช้ไว้ในการวาง วางค่าสีในในงานในงานในงานในการงานดีไซน์อะครับว่า เราจะแบ่งสีที่แบบเป็นแปดสิบยี่สิบ แปดสิบยี่สิบ ก็คือการที่จะ อ่า สีอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในโทน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเป็นสีที่แบบคุมบรรยากาศ สีที่เราต้องการจะเน้น ให้มีความน่าสนใจของภาพหรือต้องการเป็นจุดเด่นของภาพเราจะใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเท่ากับว่าตอนนี้อัตราส่วนภาพเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเป็นสีโทนเย็นอ่ะจุดนั้นก็คือจุดที่ต้องทำให้จะทำให้ภาพน่าสนใจขึ้นอันนี้หลักเกณฑ์ในการวาง วางค่าสีนะ เออ นั่นน่ะหลายๆคนก็ใช้วิธีนี้เลยครับแบบโอ้โหวางภาพแบบโทนสีรวมทั้ง background ด้วยนะแต่จริงๆแล้วต้องดู background ด้วย ถ้าทั้งหมดเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพเป็นสีโทนสมมติเป็นสีโทนร้อนบรรยากาศร้อนเลย ถ้าในภาพอ่ะสีดวงตาสีชุดที่ออกเป็นสีโทนเย็นเนี่ยมันจะทำให้ภาพนั้นน่ะ ตัว character มันเด่นขึ้นชัดขึ้นอันนี้เป็นหลักเกณฑ์นี้ซึ่งตอนนี้ โดยภาพโทนทั้งหมดเนี่ยมันจะ มันจะเจ็ดว่า จุดเด่นของภาพเขาจะใช้สีโทนเย็นเนาะ ซึ่งอ่ะโอเคก็ได้ก็ก็ก็มีผลนะก็ชัดแล้วก็ทำให้เด่นออกขึ้นมาแล้วในทั้งดวงตาแล้วก็เสื้อ แต่ตอนนี้สิ่งที่สำหรับผมอ่ะมันกวนอยู่นิดนึงคือบรรยากาศของที่เป็น background เพราะว่าน้องเขาไม่ได้ต้องการทำให้มันเป็นแบบเป็นอะไรเป็นแบบเป็นบรรยากาศฟุ้งๆเท่านั้นเองแต่สีมันจะ มากฉีดไปนิดนึงมันติด คือประมาณแบบอ่าเนี่ยชมพูไปเหลืองแล้วเข้าฟ้านิดหน่อยยังได้แต่ว่าพอออกม่วงมากๆเนี่ยมันจะแบบอ่าสีมัน อย่างสีเหลืองสีม่วงมันสีคู่ตรงข้ามอยู่แล้วพอมันอยู่ด้วยกันมากๆมันจะตีมันจะเน่านะอาจจะลดเฉดสีมากลงสักหน่อย ไม่ให้มันเยอะขนาดนี้หรือว่าปรับให้มันเบลอขึ้นมาสักนิดนึงซึ่งผมใช้วิธี เดี๋ยวขอคือคือทำไปแล้วเมื่อวานได้แก้ๆอะไรไปแล้วบ้างๆก็เลยทำให้ดูว่าเนี่ย เหมือน เราคุมบรรยากาศให้ติดอาแทนที่มันจะแบบ ออกเฉดร้อนมากๆเราคุมเหลืองหน่อยบรรยากาศรวมกลางๆแล้วก็ ปรับเบลอแล้วก็ตรงเนี้ยแทนที่เป็นม่วงจัดๆแล้วก็ ผสมตัวสีชมพูเข้าไปในม่วงแล้วฟ้าลดเฉดตรงนิดนึงเพื่อที่จะให้ไม่ไม่ให้ background มันชัดขึ้นมามาก เราจะได้ขับตัว character ชัดขึ้นแล้วก็ใส่ bokeh ครับ bokeh คือ อ่ามันเป็นภาษาในพวก ในในสายถ่ายภาพอะครับคือเป็นการ เป็นการเบลอ เป็นการเบลอของวัตถุที่มีแสงอะถ้าแสงด้านหลังในรูปอะมันโดนเบลอครับมันอุ้ยภาพสั่น มันโดนเบลอไปเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นวงกลมๆที่เป็นจุดๆๆๆนั่นแหละมันก็เลยทำให้เกิดอ่าบรรยากาศของภาพก็เลยใช้คำว่า bokeh มาช่วยในงานปุ๊บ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 เนี่ยอ่ะตอนนี้มันก็สามารถเดี๋ยวนี้ให้ดู มันก็จะช่วยเสริมตัวตัว character ให้ชัดขึ้นได้ละ ชัดขึ้นไม่ใช่น่าสนใจขึ้นที่เราไม่ต้องไปโฟกัส background มาก เพราะ background เราไม่ได้เล่าอะไร อ่ะมาอีกส่วนหนึ่งที่บอกไปว่าตอนแรกคือ อย่างวัตถุที่มันเป็นอาหารอาหารเนี่ยไอจานซุปจานอะไรพวกนี้น่าจะใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงได้เพื่อที่ส่งเสริมมันมา คือผมก็เลย copy ขึ้นมาดูว่าอ่ะถ้ามันเป็น section แบบนี้ขึ้นมา มันก็จะน่าสนใจ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องไปเสริมว่าถ้าเขาได้เริ่มแก้งานที่มันเป็นตัวเนี่ยฮะโลพายมันจะมีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะอ่าเขาราดแบบน้ำเชื่อมอะไรพวกเนี้ยตัวอันอันนี้ตัวอันตรงเนี้ยมันสามารถทำให้ดูแบบมีความแวววาว มีความน่ากินขึ้นได้ อีกนิดหนึ่งได้เพิ่มอีก เพราะว่าช็อตนี้มันเล่าเล่าเล่าตัว character ที่มาเสิร์ฟอาหารนะตัวอาหารก็ต้องดูน่ากินขึ้นมาสักหน่อยอะไรเงี้ยทำไปแล้วมั้ง แต่ไม่ได้ทำได้เยอะจริงๆอยากจะให้แบบ ลองใช้พวก Color Dot เพิ่มความที่แบบ อ่า เยิ้มๆของน้ำเชื่อมของอะไรเนี้ยเออมันจะให้ดูน่ากินขึ้นไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาเพิ่ม ซึ่งแบบ ถ้าเล่นทางด้านนี้นะมันสนุกไปเลยล่ะอ่าถ้าอย่างในการ์ตูนก็แบบเราจะเห็นว่าอย่างโซมะอะไรเนี้ยมันจะเขียนแบบอาหารได้ดูน่ากินมากเลยอะไรเงี้ยนอกจากวาดผู้หญิงนะโซมะเขาก็เน้นด้านนั้นอยู่แล้วอ่าอันนี้คือยกตัวอย่างหนึ่งโอเคครับด้วยน้ำหนักด้วยอะไรพายมันก็ดูออกเหมือนว่าเป็นอะไรเป็นอะไรเนาะแต่ตอนนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่ติดคือ ตัว <coughs> ด้วยที่เป็นมันเป็น character ที่อ่าลักษณะคล้าย ไม่ใช่คล้ายเป็นสไตล์อนิเมะหน่อยเนี่ยตัวควันที่พวยพุ่งขึ้นมาตรงเนี้ยจากจากวัตถุที่มันดูเขาเรียกอะไรที่ที่มันดูแบบกลุ่นๆเลยเนี่ยใช้วิธีนี้ได้นะครับเป็นควันออกมาเออไม่ใช่ควันเขาเรียกว่าอะไรอ่าไอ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 ร้อนที่มันขึ้นมา แต่ว่านี้มันของที่แมรี่ทำเขามันจะมันจะฟุ้งไปนิดหนึ่งแล้วมันก็จะไปกลืนกับไอตัวฉากบ้าง background บ้างเสื้อบ้างอะไรเนี่ยซึ่งแบบถ้าเราวาดสายอนิเมะหน่อยอ่ะเราวาดเราต้องเราน่าจะวาด shape พวกควันพวกนี้เป็นเป็น shape ขึ้นมา ให้มันดูแบบมีการขอบตัดบ้างฟุ้งออกบ้างอันนั้นช่วยได้ หรือให้ใช้อ่าลองใช้พวกที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะควันจริงๆลองมาเล่นก็ได้เพราะหลายๆหลายๆเทคนิคเขาก็ใช้กันก็เลยตอนนั้นเราเราทำตัวอย่างมาให้ดูตอนนั้นอ่าไอตัวนี้เป็นนี่ไป search หาคำว่า smoke มาหรือควันอะไรมานะครับแล้วก็ให้เป็นภาพขาวดำหรือเป็นภาพสีก็ได้ตอนแรกที่มานะแต่ว่าเป็นว่าแล้วปรับมันเป็นขาวดำแล้วมาปรับเป็น screen screen โหมดสกรีนเนี่ยมันจะไม่อ่านค่าของสีดำเลยทั้งนั้นล่ะเราก็จะสามารถ อ่าได้มันมันมันได้ซอสซอส shape ของซอสซอสคือ อ่าไฟล์ต้นแบบที่มันเป็นแบบลักษณะควันมาแล้ว แต่บางทีมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถมาอ่ะใช้สีขาวอะครับในโหมดสกรีนพอใช้สีขาวมันก็จะขึ้นมาตามนี้มา มาเติม shape ของมันว่าอ่ามีอะไรไปตรงไหนได้อีก ตรงนี้เราอยากให้ พวยพุ่งได้อีกเนี่ยอ่ะ ควันตรงนี้เพิ่ม อะไรทำนองเนี้ย <coughs> อันนี้อาจจะดูเยอะไปในการแต่ว่าคือตอนทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆงั้นอ่ะอาจจะต้องไปหา อ่าเขาเรียกอะไร shape ที่น่าสนใจของเราขึ้นมาเองอีกทีหนึ่งแต่ว่าก็เลยบอกน้องไปว่ามันมีหลายแบบคือแบบหนึ่งอ่ะเราเขียน shape ขึ้นมาเองก็ได้ shape ของแบบ ควันแบบเนี้ย ขึ้นมามามาเองก็ได้เนี่ยไม่รู้เห็นชัดไหมอันเนี้ยในลักษณะเนี้ยเขียนขึ้นมาแหละเขียนโหมด normal เลยก็ได้ เขียนขึ้นมาแล้วก็ให้มัน shape ขึ้นมาหรืออีกแบบนึงคืออย่างที่บอกคือว่าหา reference มาแล้วลองมาเขียนใหม่อ่ะนี่ก็เลยทำทั้งสองแบบให้ อย่างที่บอกว่ามันมันแล้วแต่สไตล์คนนะ ชอบไม่ชอบแล้วแต่คนเลยงั้นนะไม่ได้บังคับอ่ะสิ่งที่ผมทำมันถูกผิดแต่ว่ามันอาจจะเป็นทางหนึ่งที่สามารถทำให้แบบเออไปถูกจริตงานเราก็ได้ ไม่ชอบมาไม่ค่อยชอบมาคอมเมนต์หรือว่าต้องบอกว่าใครต้องทำอะไรเพราะแต่ละคนมีทำวิธีการทำงานของของแต่ละตัวอยู่แล้วแต่ละคนอยู่แล้วนั่นน่ะ ไปตามรูปแบบตัวเองได้เลยแต่ว่าถ้าเทคนิคพวกนี้ที่ทำมาแล้วหรือว่าตัวอย่างงานน้องเขาแล้วสามารถไปปรับแก้ไหนแล้วมันใช้ประโยชน์กับใครได้บ้างในบางจุดก็ ถือว่าโอเคเนี่ยผมแล้วก็ ก๊อปปี้ตัวนี้ใหม่แล้วมาสร้าง shape อีกใหม่เนี่ยฮะแบบนี้อีกแบบนึงแต่บางทีไอ้ตัวควันแบบนี้อาจจะดูเป็นอ่ะควันธูปเกินไปหรือเปล่าอะไรเนี้ยเออนั่นแหละอย่างที่บอกว่าตรงนี้แล้วแต่จริตคนบางคนอาจจะใช้วิธีการที่แบบได้ shape นี้มาแล้วก็ไปปรับเป็นอ่าใส่ Gaussian blur อะไรก็ได้ เพื่อให้เพื่อให้ควันไม่ไม่ไม่คง shape เดิมมากไม่ดูแบบควันบุหรี่ควันอะไรเนี่ยเพราะว่า shape ที่ออกมาเอามาจากควันบุหรี่แหละ ถ้าสมมติเรามาลอง ลองเล่นโหมดเนี่ยอ่ะ ไม่อยากให้มันชัดมากเราก็ใช้พวกฟิลเตอร์ช่วยก็ได้อะไรเงี้ย ก็ลดไป อ่ะ แล้วแต่ชอบครับก็เลยนี่เขียนมาควันพวยพุ่งฟุ้งไปหมดเลย เออ เยอะไปไม่รู้อ่ะโอเคอันนี้ก็ส่วนหนึ่งหลังจากนั้นนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อว่า ส่วนที่เพิ่ม ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้น่าสนใจตรงอ่ะเดี๋ยวขอปิดขอปิดไอ้ตัว ควันพวกนี้ก่อนนะเพราะว่ามันจะ มันจะไปรบกวนส่วนที่จะต้องบอกอ่ะ part ในฐานที่เราเสร็จแล้ว ส่วนตอนนั้นอ่ะบอกเขาไปแล้วว่าเอ้ยจังหวะมือจังหวะอะไรอ่ะอ่าโอเคแล้วแต่แค่ตรงเนี้ยที่มันจะดู เส้นมันลึกไปนิดนึง ซึ่งน้องก็บอกว่าน้องก็หา reference มา ในการเขียนมือใช่ครับผมว่ามันเป็นเรื่องถูกต้องนะคือเราบางทีเราบางจุดบางมุมเราไม่สามารถแบบ image เองจากตัวเองได้บางทีบางจังหวะมือเราเอ้ยไม่ไม่รู้จริงว่าเขียนยังไงเลยแต่บางคนที่ฝึกวาดมืออะไรจนเยอะๆแล้วอาจจะรู้จังหวะเออแบบเนี้ยหรือเข้าใจ anatomy หรือโครงสร้างของมือพวกเนี้ย มันอยู่กับเราอะครับมันอยู่กับเราเลยมันง่ายมากที่เราจะสามารถใช้มันเป็น reference ถ่ายจากตัวมือตัวเองก็ได้หรือว่า ดูจากตรงนี้ก็ได้จากจากเนี้ยอ่าแต่ว่าถ้าอีกแบบหนึ่งอะถ้า ถ้าไม่ได้ก็หา reference ว่าเออลักษณะมือจับถาดแบบนี้หาในหา หาในอินเทอร์เน็ตเลยก็ได้ หรือถ่ายก็ได้ แล้วก็ฝึกมือเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมว่ามันถ้าในสายงาน character หรือว่า ในในสายงานการวาดการ์ตูนแอนิเมะของเราเนี่ยมันมันได้ใช้มันใช้เยอะมากเพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบแสดง action ของของตัวละครนั้นๆแสดงอารมณ์ของการทำทำงานในฉากนั้นๆด้วยฮะฝึกไว้ครับมือเนี่ย เขียนไว้เยอะๆเขียนได้เลยรูปแบบหรือหา reference ไว้เยอะๆก็ได้ หา reference ตอนฝึกเขียนอ่ะให้ฝึกเขียนจากการเขียนมือจริงแล้วลองมาปรับดูว่าเป็นพอเป็นเส้นอนิเมะเป็นแบบไหน แต่ถ้าแบบบางมุมเราหาไม่ได้จริงหรือเราไม่รู้จริงๆว่าเราจะวาด action แบบเท่ๆแบบนี้จากมือนี้ดูตามเขาเรียกว่าอะไรดูตามการ์ตูนก็ได้ดูดูตาม มังงะอะไรที่เราเคยอ่านก็ได้ artist ที่เขาวาดหรือว่าตัวอาจารย์ที่เขาวาดการ์ตูนอ่ะเขาวาดพวกมือเนี้ยได้อารมณ์มากๆเขาตัดทอนมาดีแล้วเราลองดูก็ได้ว่าเอ๊ะทำไมมือจังหวะนี้เขาวาดแบบนี้เฮ้ยแต่มันสวยหรือว่าอยู่แบบนี้มันมันใช้งานยังไงแล้วเรามาวาดดูมาฝึกดูอ๋อเขาเขาหักข้อนิ้วแบบนี้นะเขาเขียนข้อนิ้วแบบนี้นะนะฮะฝึกทั้งสองแบบฝึกทั้งรูปจริงด้วยแล้วถ้าบางบางมุมบาง action แบบเนี้ยเราดูพวกอ่าจากอนิเมะแบบนี้เอ้ยไม่ใช่พวกมังงะแบบนี้ก็ได้มันมันมัน work มากนะ ยิ่งอย่างพวกมุม distort ยากๆเนี่ยเนี่ยสมมติพุ่งกับกล้องแบบเนี้ยฟอร์มเนี่ย มันมันหามันบางทีมันหาเขียนยากไงอืมลองหาดูได้ฝึกได้ทั้งสองแบบผมแนะนำเลย อ่ะคราวนี้มาดูอย่างที่บอกว่าผมจริงๆไม่ติดไปการแก้ในตัวอะไรเขาแล้วแหละอ่ะแต่ว่า มาใน shape ของผม ตอนนั้นที่คุยไว้ อันนี้ไม่เอาอ่ะ นี่ครับ มันทำไปแล้วก็เลยก็เลยไม่ได้อยากเขียนใหม่ให้ดูก็คือ น้องเขาใช้มีแสง glow เข้าด้านข้างเพื่อดูความสดใสมันบางทีมันก็เลยไปบดบังภาพเดี๋ยวขอเขียนใหม่เพิ่มอีกนิดนึงนะ ตอนนั้นบอกไปว่าอ่ะ มันเป็นแบบนี้เลยทำถูกต้องแล้วคือตอนเราลงสีสีผมอ่ะเราลงเราเราคัดเส้นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็ลงสี plain สี plain ก็คือสีสีพื้นของผมอ่ะสีผมตอนนี้ก็สีตรงเขาใช้สีตรงนี้ใช่ไหม อ่าแล้วก็ลง plain ไว้แล้วก็ ทำได้สองแบบคือเราจะลงเงาก่อนหรือจะลงแสงก่อนก็ได้ วิธีการทำของผมคือผมจะลงเงาก่อนเหมือนที่น้องทำเนี่ยลงเงาหมายความว่าคัด ไอ้ตรงนี้น้องเขาใช้วิธีการคัดน้ำหนักจากเป็นเงาตกทอดจากจากเชฟผมต่างๆเนี่ยฮะลงมาแบบนี้ป๊อกปักป๊อกปักอ่าเรียบร้อย แล้วเขาก็มาใส่แสงที่เป็นไฮไลท์ สะท้อนของผมเนี่ยก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยซึ่ง ถามว่ามันได้แล้วไหมก็แล้วก็ได้แล้วเพราะว่า มันก็เข้าน้ำหนักตรงกลางและอะไรแบบนี้แล้วอะแต่ สำหรับผมว่าคือคือในการเขียนเนี่ยน้องเขียนเส้น เส้น outline ชัดแบบเนี้ย อ่าทุกอย่าง shape ชัดหมดนะแต่การให้ให้ให้ไฮไลท์ของผมอะมันจะมันจะแบบ มีแบบคมบ้างแล้วก็ อ่าเบลอบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็เลยลองทำดูว่าอ่าแล้วก็ แล้วก็หลังจากที่เราใส่ไฮไลท์เพิ่มเบลอบ้างแล้วเรามาคัดน้ำหนักที่เป็นเงาอ่ะ อยู่ใต้อยู่ อยู่ใต้ผมหรือเหนือเหนืออยู่ใต้แสงหรือเหนือแสงตรงที่เราเพิ่มก็ได้อย่างเนี้ยฮะ แต่ตรงนี้ผมคัด shape มากขึ้นขึ้นมาแล้วก็ไปคัดนะมันจะทำให้ภาพมันมีมวลมากขึ้นทั้งที่เราทำงานเพิ่มมาอีกนิดหน่อย แล้วมันจะดูละเอียดขึ้นเท่านั้นเองเพราะว่า ตอนที่น้องลงตอนแรกมันมันเบลอๆอยู่พอมันเบลอๆมันจะกลายว่าบางงานบางจุดงานดูไม่เสร็จ งานดูไม่เรียบทั้งที่นั้นน้องอ่ะเขียนเส้นเรียบร้อยอยู่แล้วนะฮะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าบางคนอาจไม่ได้ชอบลงมวลเยอะแบบเนี้ย ก็ ลงแค่นู้นก็ได้แต่ว่าอาจจะต้องแค่ขับไฮไลท์มันให้มันมากขึ้นเท่านั้นเอง แล้วแต่จริตทุกคนแต่ละที่ชอบเลยอ่าผมก็เลยอ่ะลองคัดแบบนี้ดูแล้วก็เลือกดูว่าจะใช้วิธีทำงานแบบไหน อ่ะ มาอีกจุดหนึ่งคราวนี้เรามาดูในส่วนของ อ่าก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีอะไรที่ต้องปรับแล้วก็เลยบอกอ่ะถ้าเพิ่มตรงนี้เพิ่มอะไร สิ่งที่เพิ่มคือ <coughs> เงา <coughs> เงาที่ตกมาจาก เส้นผมลงใบหน้า เราคัดเอ้ยไม่ใช่นี้ นี้ เราคัดน้ำหนักเงาชัดขึ้น ให้เห็นชัดเป็นเชฟของผมมันเนี่ยชัดขึ้นแล้วก็ ตอนแรก ตรง จมูกจมูกตอนแรกกับน้องของเขาเขาจะเขียนแบบแค่จุดจุดแสงนิดๆเบาไปเนี่ยเออก็เลยบอกให้เพิ่มเพิ่มเชฟอีกนิดนึง ให้มันเกิดแสงขึ้นนิดนึงแล้วก็ ขับน้ำหนักในปากขึ้นมาหน่อยเฉียงริมฝีปากล่างนิดนึงเพิ่มเพิ่มเฉียงไอ้ความไอ้จุดตรงเนี้ยความอายแล้วแต่คนแล้วแต่เทคนิคแล้วแต่ความชอบ ไอ้ตรงนี้เพิ่ม ไฮไลท์หน้าขึ้นมานิดนึงให้หน้ามีมวล แต่จริงๆต้องจะใส่ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่น้องเพราะว่า มันเป็น มันเป็นความเป็นส่วนทำตามแบบ ของแต่ละคนอ่ะ นี่ เนี่ยครับอ่า อย่างที่บอกไม่ได้แก้อะไรเลยนะแค่แค่แบบเหมือนเสริมๆว่าตรงไหนน่าสนใจแค่นั้นเองเนี่ย จากจุดเดิมที่น้องทำเราก็มาปรับเพิ่มนิดหน่อยเท่านั้นเอง ทำให้ตัว character มันชัดขึ้นเด่นขึ้นเท่านั้น คือในเดิมงานน้องบอกว่าผมโอเคแล้วนะอยากเห็นการพัฒนาการในวิธีการทำงานนั่นน่ะอ่ะอันนี้ก็เป็นการมาเหมือน <coughs> เราเรียกว่าอะไร มา มามาเหมือนไม่ได้ improve ดีกว่ามามาแบบมาช่วยกันดูว่า เป็นเหมือนการ เพิ่มเติมแก้ไขจุดเล็กๆน้อยๆในการทำงานของน้องอ่าในในการทำงานของงานอ่างานลักษณะเนี้ยให้ดูน่าสนใจขึ้น ไม่มีผิดมีถูกนะ คือถ้าถ้าตรงไหนผิดมากๆ หรือว่ากำเนื้อผิดอะไรนะอะไรบอกกันได้ แต่ว่าตรงนี้ไม่ไม่ติดว่าผิดเลย เพียงแต่ว่าเราแค่แบบเพิ่ม เพิ่ม detail เท่านั้นเองงั้นอ่ะ อ่ะลองดูแล้วนะในกรณีต่อไป บอกตรงๆ มีน้องหลายคนก็บอกว่า อ่า ช่วยช่วยคอมเมนต์งานให้หน่อยอะไรเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้แบบเก่งขนาดนั้นที่จะแบบว่าไปบอกทุกคนว่าต้องดีไม่ดีแต่ว่าเออตรงไหนที่สามารถบอกได้ว่าถูกผิดตรงไหน ไม่ใช่ถูกผิดดีกว่า ตรงไหนเพิ่มนั้นดีกว่าไหมใส่นี้ดีกว่าไหมเรามาคุยกันได้ใครส่งงานมาให้มาแบบให้มาตรวจให้มาดูก็ได้นะครับ ถ้าแบบมีบางทีอาจจะมีแบบ ถ้าผมไม่เข้าใจสไตล์งานนะ ผมไปถามคนอื่น หรือน้องคนอื่นที่เขาดูเข้าใจ น้องน้องที่รู้จักกันที่ทำงานด้านเนี้ยที่เป็นดิจิตอลเนี่ย เขาเข้าใจด้านนี้มากขึ้นเรามา discuss กันมาคุยว่าเอ้ยตรงนี้มันจะทำให้มันเพิ่มดีตรงไหนมากกว่าแต่ถ้างานไหนมันไม่มีความรู้สึกต้องแก้แล้วอะเราก็มานั่งมานั่งแบบ คุยงานกันเลยเฉยๆก็ได้ว่าไอ้ตรงนี้เป็นอะไรเป็นอะไร อาจจะอาจจะไลฟ์สดเลยก็ได้ จริงๆน้องบอกอยากให้ไลฟ์นะอันนี้ตอนเนี้ย แต่เมื่อวานเนี่ยมันอยู่ มันอยู่ในสถานะที่ยังไลฟ์ไม่ได้ก็เลยเสียดายเหมือนกันไม่งั้นได้คุยกับน้องแล้ว ว่าว่าคุยงานเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสในครั้งต่อไป มาดูว่า ถ้ามีงานให้มาแบบคุยกันหรือแก้ไขหรือเพิ่มเติมอะไรตรงไหนของงานได้เรามาคุยกันครับเนี่ย digital art มันต้องช่วยไอ้ มันมัน มันทำงานแล้วพัฒนางานกันไปได้ มาช่วยกันดูว่า เราจะพัฒนาตัวเองไปได้ยังไงบ้างครับ เจอกันในครั้งหน้านะครับ